สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงคุณรตีเล่าเรื่องนะคะ วันนี้คุณรตีจะมาเล่าให้ฟังเรื่องที่ต่อจากตอนที่หนึ่งนะคะ หรือ อี พี หนึ่ง คือชีวิตและการเดินทางนะคะ มีจากในคลิปใน อี พี นั้นหรือในตอนนั้นนะคะ บอกว่า บางส่วนบางตอนเนี่ย <laughs> คือคุณรตีลาออกจากราชการนะคะ ไม่ได้มีงานทำแล้วตอนนี้ถึงเดินทางท่องเที่ยวไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายนะคะ บางท่านอาจจะสงสัยค่ะว่า คุณรตี เคยทำงานอะไรนะคะ หรือว่าเคยรับราชการอยู่แล้วลาออกเนี่ยไม่เสียดายเหรอ ทำไมไม่อยู่จนถึงอายุเกษียณราชการ จะได้เงินเดือนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณรตีจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมคุณรตีถึง Early Retire หรือเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดนะคะ ทีนี้ย้อนหลังขึ้นไปก่อนที่คุณรตีจะ Early Retire นะคะ คุณรตีเป็นครูค่ะ รับราชการครูสอนวิชาภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งนะคะ ตำแหน่งสุดท้ายที่ลาออกนี่คือ ฮะน่าจะเป็นครูคศสามหรือเปล่านะคะ มีเงินเดือน ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะ ก็ พอได้อยู่ได้กิน แล้วก็มีเงินประจำตำแหน่งด้วยนะคะ แต่ก็ตัดสินใจลาออกนะคะ โดยไม่เสียดายเงินประจำตำแหน่ง ไม่เสียดายเงินเดือนในขณะนั้นนะคะ แต่คือถ้าเทียบจริงๆนะคะว่าถ้าคุณรตีรับราชการมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนอายุถึงอายุที่เกษียณราชการจริงๆนะคะ ก็คงได้เงินเพิ่ม พอสมควร แต่ว่าในขณะนั้นนะคะ ไม่ได้คิดถึงตรงนั้น คิดแต่ว่าจะลาออก <laughs> นะคะ เออแล้วมาดูค่ะว่ามีอะไรดลจิตดลใจ มีแรงบันดาลใจยังไงที่ทำให้ตัดสินใจลาออกโดยไม่ต้องนั่งคิดนอนคิดเลยนะคะ อ่ะ ในปีนั้นนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือปี สองพันสิบ เอ่อ คุณรตีได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ พบกันกลางอากาศ <laughs> กลางอากาศนี่คือ เอ่อ พบกันจาก online dating หรือหาคู่ออนไลน์นะคะ สมัยโน้นเมื่อสิบปีย้อนหลังแล้วค่ะ นะ <laughs> ทีนี้ คุยกันไปคุยกันมา คือคุณรตีก็ไม่ได้คิด จะจริงจังในการหาคู่อะไรมากนักนะคะ ก็คุยเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นไม่รู้ผู้ชายคนนี้ถูกอกถูกใจอะไรเรานะคะเขาก็บอกว่าเขาจะมาพบเราหรือมาหาเราที่เมืองไทย นะคะ ตอนนั้นผู้ชายคนนี้อยู่ที่ไหน <laughs> ตอนนั้นผู้ชายคนนี้อยู่ที่ประเทศซูดาน เขาเป็นชาวเยอรมันนะคะคุณรตีรู้แต่ว่าผู้ชายคนนี้เป็นวิศวกรทำงานในโครงการสร้างเขื่อนที่ประเทศซูดานแค่นั้นเองค่ะ โอเคเขาว่าจะมาหาคุณรตีก็เอออห่อหมกไปด้วยเพราะคิดว่าโอ้คุยกันออนไลน์คุยกัน ได้ยินแต่เสียงได้เห็นแต่ในหน้าจออย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเออเหมือนหนังการ์ตูน คงไม่ใช่เรื่องจริงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สรุปว่าผู้ชายคนนี้มาจริงๆนะคะมาพบคุณรตีมาเจอกันตัวเป็นๆเลยนะคะหลังจากพบกันเจอกันแล้วนะคะก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากนักเพราะว่าเราก็ เป็นคนที่มีอายุมากพอสมควรแล้วทั้งเขาและก็เรานะคะก็ คุยกันนะคะตกลงกันคือชอบพอกันจริงๆแล้วพอเจอตัวเป็นๆนะคะก็ตกลงกันว่าจะอยู่ด้วยกันจะแต่งงานกันอะไรประมาณนี้นะคะเอาสุดท้ายนะคะสรุปว่า คุณผู้ชายจะกลับไปทำงานที่ประเทศซูดานแล้วเขาก็ชวนคุณรตีไปด้วยนะคะ มีคำพูดหนึ่งจากคุณผู้ชายที่เขาพูด ที่ทำให้คุณรตีตัดสินใจโดยไม่ต้องนั่งคิดนอนคิดเลยค่ะเขาพูดว่า ชีวิตคนเราเนี่ยมันสั้นนักเราไม่รู้ว่าเราจะมีอายุยืนยาวไปถึงเมื่อไหร่ นะคะ ในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย ก็ขอให้เราอยู่กับคนที่เรารักให้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้เขาว่าอย่างนั้นนะคะนั่นแหละค่ะคือคำพูดที่ สะกิดใจให้คุณรตีตัดสินใจลาออกเลยคือเขาไม่พูดตรงๆนะคะว่าเออคุณต้องลาออกนะเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้สั่งนะคะแต่จากคำพูดตรงนี้ทำให้คุณรตีตัดสินใจนะคะลาออกเพื่อเดินทางไปอยู่ที่ประเทศซูดานกับคุณผู้ชาย วันสุดท้ายที่คุณรตีไปโรงเรียนไปร่ำลานักเรียนไปร่ำลาเพื่อนร่วมงานนะคะคือวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามหรือปีสองพันสิบนะคะหลังจากที่ไปสั่งลานักเรียนหรือเพื่อนร่วมงานเสร็จแล้วนะคะคุณรตีก็บินไปประเทศเยอรมนีในคืนนั้นเลยไปพบคุณผู้ชายนะคะเขารออยู่ที่ประเทศเยอรมนี และก็วันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามหรือสิบตุลาคมสองพันสิบนะคะก็เดินทางไปประเทศซูดานด้วยกันกับคุณผู้ชายนะคะนั่นคือจุดเปลี่ยนของชีวิต นะคะ หลังจาก เกษียณอายุราชการก่อนกำหนดแล้วชีวิตใหม่ไปเริ่มต้นที่ประเทศซูดาน เห็นไหมคะ เอ่อ ชีวิตแบบนี้คุณรตีไม่เคยคิดมาก่อนค่ะ เป็นครูอยู่ดีๆ ไม่เคยคิดว่าจะลาออกนะคะ แต่ ด้วย โชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ เราจะต้องไปดูแลผู้ชายคนนี้ เราจะต้องไปอยู่กับเขา ก็เลย มาเป็นแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นชีวิตก็ได้เดินทางเป็นว่าเล่น จริงๆค่ะ <laughs> ชีวิตได้เดินทางเป็นว่าเล่นจริงๆ เดี๋ยวคุณรตีจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปนะคะว่าชีวิตได้เดินทางเป็นว่าเล่นยังไง หลังจากที่ไปอยู่ประเทศซูดานแล้วนะคะ โอเคค่ะ หอมปากหอมคอนะคะ คลายสงสัยแล้วนะคะว่าทำไมถึงลาออก ลาออกไปไหนไปทำอะไรนะคะ ตามที่เล่าให้ฟังนี่แหละค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่ให้กำลังใจคุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนตลอดมาและตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาวค่ะ ขอบคุณที่ติดตามคุณรตีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ